ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ เรา พบกันอีกครั้งครับช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะ ก็ นานแล้วนะครับที่เรา ไม่ได้เอา มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องเรื่องดนตรีนะฮะ วันนี้ก็ให้รู้จักกับ แบนโจนะแบนนะฮะไม่ใช่เบนโจนะแบนโจ อ่าที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นแบบ five string หรือคือ แบนโจห้าสายนะครับ ก็เป็นสายหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านะ อ่าสายห้านี่ก็จะแปลกๆอยู่ก็ จะมาอยู่ตรง ตรงคอคอของ อ่าแบนโจนะฮะ สายหนึ่งสายหนึ่งเอ่อ เอ่อการตั้งสาย แบนโจนี่ก็จะ แล้วแต่คนถนัดนะครับ ก็มี G tuner กับ D tuner ในที่นี้ก็คือ G tuner นะครับ G tuner ก็ ถ้าดีดสายเปล่าก็จะเป็น G นะครับนี่ฮะ วิธีตั้งสายก็สายหนึ่งก็จะเป็น B สายสอง B B แบดค้างคาวนะฮะ สายสามก็เป็น G G เยอรมันนะ สาย สายสี่ก็เป็น D D dog นะฮะ D dog สายห้าก็เป็น G นะฮะ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ การจับคอร์ด จะไม่เหมือนกีตาร์ นะฮะสายดีสายเปล่าๆเนี่ยเราไม่จับอะไรเลยนะครับนะ ก็คือ G ตัวนี้ C E D D D อย่างนี้นะเต็มเต็มก็อย่างนี้นะฮะ D นะฮะ ก็ส่วนมากก็จะเล่น อ่าคอร์ด C นะในกลุ่มในกลุ่มในกลุ่ม G นะ G ขออภัย G เยอรมันนะครับ นะฮะก็ประมาณนี้เสียงก็จะออก ใสๆก้องๆนะฮะก็เหมือนเหมือน เอ่อดีไซน์แล้วก็ไปกระทบเสียง หนังหนังสัตว์นะครับก็เป็นประเภทกลองนะฮะนะครับ ประมาณนี้ ก็เราเวลาเล่นนะฮะก็ ไม่จำเป็นต้องเล่น backing ก็ได้นะครับ ถ้าหัดใหม่ๆนี่ก็ จะดีดธรรมดานะครับดีดจังหวะเนี่ยฮะ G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  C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  E minor E minor D D D G G G นี่ก็ได้ครับ นะ นะฮะก็ เพลงที่นิยมเล่นก็จะส่วนมากจะเป็นเพลงคันทรีนะฮะ คันทรีหรือเพลงคาวบอยนะครับ เนี่ยครับก็ถ้า คล่องจับคอร์ดคล่องแล้วก็ค่อยๆมาเกานะใช้ลักษณะเกา ลักษณะการเกาก็ จริงๆก็เหมือนกีตาร์นะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะตวัด เร็วหรือช้า ก็เป็นตามจังหวะเพลงก็แล้วแต่เพลงนะครับ อ่าอย่างเช่นเพลง อ่าอะไรดี เมื่อกี้เราเล่นเพลงโอชูไชน่าอีกรอบก็ได้ครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับหรือเพลง ยู อาร์ มันชายชายก็ได้ครับก็เป็น C นะครับ อ๋อ G G นะ ก็ที่เห็นเล่นกันตามร้านอาหารก็ สามารถเล่นเป็น เป็นเพลงคันทรีฝรั่งก็ได้นะครับ อย่างเช่น Handyman อะไรพวกนี้นะฮะ หรือ ถ้าทางเหนือก็จะเป็นเพลงคำเมืองก็ได้นะครับ เพลงอ่า นี่ก็ได้ครับ นี่ก็ได้นะครับ ก็ต้องลองไปหัดดูนะครับ การเล่นนี่ก็ ก็ ส่วนมากก็มีสามตัวนะครับสามตัวก็เล่นได้นะฮะ มีแบนโจตัวหนึ่งมีกีตาร์โปร่งตัวหนึ่งแล้วก็มีดับเบิลเบสตัวหนึ่ง ก็ได้นะครับ การเล่นแบนโจนี่อาจจะไม่ต้องเล่นลักษณะ plucking ก็ได้ ถ้าเราไม่คล่องนะครับแล้วก็อาจจะตีคอร์ดไป ตีคอร์ดกับร่วมกับ กีตาร์แล้วก็ดับเบิลเบสได้ ก็เป็นสไตล์คาวบอยได้แล้วนะครับ ก็ย้ำว่าการจับคอร์ด ไม่เหมือนนะฮะไม่เหมือนกีตาร์นะครับนี่ G นะฮะ G A เออ F F ครับ F G C D E F สเกลก็คล้ายๆ อ่า กีตาร์นะครับ วันนี้ก็เอาเป็นเบื้องต้นก็แล้วกันนะครับว่า แบนโจเนี่ยมีห้าสาย ถ้าตั้งแบบ G tuner ก็สายหนึ่งก็เป็น D สายสองก็เป็น G เป็น B B back นะ อ่าสายสามก็เป็น G G เยอรมัน สายสี่ก็เป็น D D dog สายห้าก็เป็น G นะ นะครับ แล้วก็วิธีเล่น ก็ดีด จังหวะธรรมดาก่อนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเกาหรือหรือใช้ picking เนี่ย picking ก็คือ เทคนิคการ การใช้นิ้วนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น ก็ดีดเป็นคอร์ด ไล่ไปตาม คอร์ดกีตาร์ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าสู่บทเรียนที่ที่ยากกว่านี้นะ วันนี้เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ ในโอกาสต่อไปก็คงจะ เล่นเล่นเต็มเพลงนะครับเล่นแต่เพลง
Oh no!